จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งเขาก็มีการประชุมเปิดศูนย์การเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโควิด -19 กันด้วย จะเฝ้าระวังกันในเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูเลยที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนายสืบศักดิ์เอ็มวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อพร้อมเปิดศูนย์เฝ้าระวังโควิด -19 นะครับโดยมีทางด้านของนายแพทย์ชัยวัฒน์ทองใหม่นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดก็เข้าร่วมกันซึ่งสำหรับการดำเนินงานการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโควิด -19 ในโรงพยาบาลของจังหวัดในตอนนี้เนี่ยไม่พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะโควิด -19 ซึ่งเดี๋ยวตัวเลขเนี่ยต้องมีการอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะมีการเฝ้าระวังติดตามผู้ป่วยผู้ต้องสงสัยติดเชื้อโควิด -19 ในระหว่างวันที่ 27 มกราคมนะคุณผู้ชมจนมาถึงวันที่ 12 มีนาคมพบผู้ป่วยเข้านะฮะแล้วก็ได้นิยาม PUI นะจำนวน 19 รายคือกลุ่มเสี่ยง
ใช่นะคะ
นะ
ซึ่ง PUI นะคะที่ฉันไปหาข้อมูลมาคือกลุ่มโรคที่มีความสำคัญทางการแพทย์
ครับผม ครับผมส่งตรวจยืนยันเลยเชื้อ 19 รายไม่พบเชื้อ 16 รายนะอยู่ระหว่างรอผลในอีก 3 รายส่งตรวจไปเมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการติดตามแรงงานคนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยกลับจากสาธารณรัฐเกาหลีนะจำนวน 24 รายอันนี้คือข้อมูลวันที่ 12 มีนาคมนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์11 รายแล้วก็อยู่นอกจังหวัดเพชรบูรณ์อีก 13 รายตอนนี้อาการปกติทั้งหมดนะครับ 24 รายด้วยกัน
สำหรับมาตรการนะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์ในการค้นหากลุ่มแรงงานไทยที่กลับมาจากประเทศเกาหลีนะคะที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะหากพบตัวก็จะ นำตัวนะคะมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย 14 วัน พร้อมติดตามสอบถามอาการตรวจสอบร่างกายนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอสม.เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะก็เข้าไปดูหากพบว่ามีความผิดปกตินะคะมีไข้หรือมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็จะส่งรักษาตัวต่อนะคะนอกจากนี้ยังมีศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อเป็นการรองรับการแพร่ระบาดของการติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็มีการเฝ้าระวังดำเนินการต่างๆอย่างเคร่งครัดมีการรายงานที่รวดเร็วนะคะเพื่อลดความเสี่ยงเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมมีการวางมาตรการมีวางโต๊ะประชุมต่างๆนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์นี้กันค่ะ